น้องอยากไปนั่งเรือกับพี่ไหมจ๊ะ เออ นั่งเรือ เรือนะครับ ต้องพูดให้ถูกนะครับ ต้องเป็นรอเรือนะครับ ต้องรั่นลิ้นนะครับ <laughs> ถ้าชวนน้องไปนั่งเรือ ลอลิงไม่ได้นะครับ น้องไม่ไปครับ อุ้ย ใครเลี้ยงปลาในกระชังเนี่ย อยากจะไปดูจัง อ๋อ ลุงคนนั้นเอง เขาเลี้ยงอยู่สองฝั่ง ตังปู๊นก็มีหลายปู๊นนะ เอ้ย เดี๋ยวขอไปดูปลาก่อนนะ โอ้ย ใครทักมาเนี่ย โอ้ย กูจะตกน้ำไหมเนี่ย ดูสิ โอ้โห ดูสะพานเขาสิ ไม่กล้าไปเลย เดี๋ยวเขาว่าผมไปลักปลาเขา ผมถ่ายให้ดูแค่นี้ก็พอนะครับ ทุกคน ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ เห็นตัวไหมครับ มันก็แน่นอยู่นะ แต่คืออันตรายไหมเนี่ย อยากจะเห็นว่ามันเป็นปลา อ๋อ ปลานิลครับผม เห็นละ โอเค แค่นี้พอนะครับ ไปใกล้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาจะว่าหาว่าผมมาขโมยปลาเขา เขาเลี้ยงเนี่ยเป็นกระชังกระชังเนี่ย ตี้น้ำปิงนะครับผม โอ้ บรรยากาศเหมาะ สวยงาม ล่องแปอะ โอ้โห ผมมีตังค์ผมจะไปคิดค้นล่องแปให้ผ่อนะ จากเขื่อนตรงนั้น สมมุติตรงปู๊นไปเขื่อนหยัง เขื่อนกับว่าฝาย ฝาย เปิ้นฮ้องฝายเนาะ บ้านเฮาบ่ใจ้เขื่อนเนาะ ฝายฮ้านมาฝายฮ้านเนี่ยเนาะ ล่องแปเนาะ ถ้าจะม่วน ถ้าน้ำบ่นักนะ หม้ออิงก็ปอล่องได้อยู่นะครับผม ล่องแปจะเป๋นแปแบบไม่วางอันตรายบ่ได้นะ แปต้องเป๋นแปแบบอันน่ะ เมืองกาญน่ะ แปแบบมีหลังคา มีเป๋นบ้าน ไอ้หยัง เป๋นห้องคาราโอเกะ กิ๋นเหล้ากั๋นมาเนาะ <laughs> โอเค ไปละ เปิ้นแล้วละ ไปขายครัวก่อนนะครับ